พี่จำฝังใจมากตอนที่อาจารย์เขาพูดว่าที่คุณเรียนยาวนานมาทั้งหมดอะไรก็แล้วแต่
อืม
สิ่งสำคัญคือคุณมีหน้าที่ต้องเหลา common sense หรือว่าเหลาสามัญสำนึกของคุณน่ะให้มันแหลมคมเสมอ
อืม
คำถามสำคัญของหลุยส์คานที่มีต่อนักศึกษาหรือว่าต่อการคิดงานของเขาเนี่ยก็คือว่ามันคืออะไร มันเป็นคำถามที่ไม่ได้ถามว่าตื้นๆแต่มันถาม ในความสัมพันธ์ที่โยงใยกว้างออกไป
แอบบอกออกแบบทอล์ค EP นี้ครับก็มานั่งคุยกับสถาปนิกนะครับพี่นนท์จาก INchanAtelier ครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคุยกันคร่าวๆแล้วก็ทราบว่าพี่นนท์ก็เคยเป็นอาจารย์มาก่อน
ครับคือพื้นเพของพี่เป็นเด็กต่างจังหวัด ที่ต้องหาโอกาสมาเรียนที่กรุงเทพ แล้วตอนที่เราเรียนเป็นนักเรียนสถาปัตย์เนี่ย
ครับ
คือในท้ายที่สุดเราจบมาในปีที่ฟองสบู่แตกแล้วมันไม่มีงาน
อืม
ทำให้เราต้องจับพลัดจับผลูไว้เป็นอาจารย์ เริ่มต้นที่อาจารย์ที่มช.
ครับ
ออกจากอาจารย์ที่มช.ไปเรียนต่อแล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์อีกทีที่กรุงเทพที่ม.อัสสัมชัญ
อืม ครับ
แล้วก็มาเป็นอาจารย์ ตามสตูดิโอตามสถาบันต่างๆแล้วก็เป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์
อืม
จากตรงนั้นเนี่ยแทนที่เราจะได้เป็นสถาปนิกเลยพี่ได้ไปตั้งธุรกิจให้ที่บ้านก่อนทำให้เราอยู่ในฐานะของคนที่ต้องใช้เงิน
อ๋อ อืม
คือหมายถึงว่าตัวอาคาร serve purpose ของเงิน
ครับ
แล้วเมื่อทุกอย่างมันนิ่งปั๊บพี่ค่อยผันตัวเองกลับมาอยู่ในฐานะของสถาปนิก
อ๋อ
มันเลย shape ให้พี่เป็นประมาณอย่างนี้แหละ
อืมครับตอนนี้กี่ปีแล้วครับพี่ INchanAtelier
เข้าสู่ปีที่12ครับ
อ๋อ
ปีที่12
ครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวก็มาเริ่มถามคำถามกันนะครับจากคำถามแรกที่พี่นนท์เลือกมาก็คือ คำสอน หรือว่าแนวคิดอะไรของอาจารย์ที่พี่นนท์จำได้ตั้งแต่สมัยเรียนเลยฮะ
โอเคครับ ตอนที่เรียนที่ลาดกระบังนะครับมีอาจารย์เอกพงศ์ เสียไปละแต่ว่าพี่จำฝังใจมากตอนที่อาจารย์เขาพูดว่าที่คุณเรียนยาวนานมาทั้งหมดอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม
สิ่งสำคัญคือคุณมีหน้าที่ต้องเหลา common sense หรือว่าเหลาสามัญสำนึกของคุณน่ะให้มันแหลมคมเสมอ
อืม
แล้วพี่ก็
อืม
แรกๆมันคือด้วยความว่าเป็นเด็กแล้วเราก็นึกไม่ออกว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า เออตอนนั้นพี่ตีความว่ายังไงพี่เหล่า common sense เนี่ย
คือ ไม่รู้ คืออาจารย์เขาพูดอะไรวะก็เราก็
อืม
รู้สึกว่ามันก็ ธรรมดามากอะไม่เห็นจะมีอะไรใช่ไหม
ครับ
แต่พอเราโตขึ้นมาแล้วก็ทำงานไม่ว่าจะก่อนจะมาทำงานเป็นสถาปนิกด้วยซ้ำอะ
อืม
เราเริ่ม สังเกตตัวเราเองว่าเราตัดสินใจหลายอย่างเนี่ยมันผ่านจาก สามัญสำนึกอะคือสำนึกที่มันอยู่ข้างในของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์เขาพอยิ่งมาทำสถาปัตย์ด้วยแล้วมันเป็นวิชาชีพที่
ครับ
เรามีหน้าที่ต้องทั้งแนะนำและสร้างทางเลือกแล้วก็ช่วยเจ้าของเลือก
อืม ฮะ
เอาอะไรไปแนะนำเขาวะเอาอะไรไปเลือกให้เขาวะเอาอะไรไปตัดสินใจในทีมงานของเราเพื่อจะเป็นนั่นเป็นนี่โดยที่บางทีเจ้าของไม่รู้ว่าอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าสำนึก
อืม
แต่มันเป็นสำนึกที่ธรรมดามากๆ
ครับ
ใช่เพราะถ้าไปคิดให้มันซับซ้อนน่ะ งานมันก็วุ่นวายน่ารำคาญ
อา
แต่ว่าไอ้ความคิดที่ทำให้มันกลับออกมาแล้วเป็นเรื่องที่ ปกติวิสัย แต่มันเพิ่มคุณภาพชีวิต
อืม
ไอ้อันนี้ต่างหากที่พี่รู้สึกว่าว่าไอ้คำนี้แม่ง มันลึกกว่าที่เราคิดและมันก็จริงกับเรามากๆตรงที่ว่าแปลว่าทุกๆเวลาที่เราโตขึ้นเนี่ยทุกๆเวลาที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือว่าดีใจกับความสำเร็จ
อืม ครับ
เราได้พัฒนาสามัญสำนึกของเราขึ้นมาแค่ไหนในวัยเท่านี้
อืม
ในช่วงชีวิตที่เรามีสถานภาพแบบนี้
อืม
เราให้อะไรเขาได้แล้วพี่คิดว่าเนี่ยคือฐานสำคัญ
ครับ
ของอาชีพ
อืม
เลยแหละแล้วก็ทุกๆคน
อืม
ถ้าเป็นไปได้หวนกลับมาคิดถึงคำง่ายๆอันนี้พี่คิดว่าจำเป็น
ครับอืม
ครับ ส่วนตอนที่ไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยก็เป็นด้วยความว่ามันเป็นโรงเรียนที่มีอาจารย์คนเดียวอยู่ในภาควิชาเราใช่ไหมมันไอ้เจ้าแครนบรูคเนี่ย
ครับ
มันเป็นการรวมตัวกันของคนไม่กี่คนแล้วก็มีอาจารย์ก็มีจำนวนน้อยๆชีวิตพวกเราก็อยู่กับการสัมมนาอะไรเงี้ย
ครับ
ประเด็นที่อาจารย์เขาพูดถึงเนี่ยแล้วก็ค่อนมาทางเอ็ดพวกเราด้วยซ้ำก็คือว่า คุณอย่าเลือก คนหรืออย่าตัดสินคนด้วยการที่เขาเป็นอะไรหรือแสดงออกตอนนี้สิ
อืม
คุณต้องมีสายตาแล้วก็แนวความคิดที่ พัฒนาไปหาจุดที่เรียกว่า เขามีศักยภาพจะเป็นอะไรได้บ้าง
อ
ไม่ได้แปลว่าคนอย่างเดียวนะ
ืม
แต่มันหมายถึงว่าสถานการณ์
อืม
สิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแปรผันได้เนี่ย
อืม
เขาพยายามจะสอนให้เราบอกว่า อย่า judge ณเวลานั้น
ครับ
อย่าตัดสินณเวลานั้นแต่ให้ตัดสินบนศักยภาพว่าไอ้สิ่งนั้นกำลังจะเป็นอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคน
อืม ซึ่งอันนี้ก็คือมันส่งผลต่อเรื่องของสถาปัตยกรรมโดยตรงนะพี่เวลาเราทำบ้านให้ใครหรือแม้แต่อาคารสาธารณะเองก็ตามเราก็ไม่ควรจะไปคิดว่าแบบ
ใช่ ใช่ ใช่
มันจะเป็นแบบนี้แหละเพราะอนาคตมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนไปไวด้วยนะพี่
ใช่ แล้วมันก็เลยมาขมวดอยู่ตรง คำพูดของสถาปนิก พี่ชอบที่อาจารย์เอกพงศ์นี่แหละเขาก็เป็นคนที่แนะนำหลุยส์คานให้เรารู้จักแล้วก็
อืม
คำถามสำคัญของหลุยส์คานที่มีต่อนักศึกษาหรือว่าต่อการคิดงานของเขาเนี่ยก็คือว่ามันคืออะไร What is it เนี่ยมันเป็นคำถามที่ไม่ได้ถามว่าตื้นๆแต่มันถาม ในความสัมพันธ์ที่โยงใยกว้างออกไปเช่น มันคืออะไรของ ของคนนั้นกลุ่มนั้น ของชุมชนนั้นของสถานการณ์ตอนนั้นหรืออะไรเงี้ยคือมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่ไม่ได้เร่งตัดสินแต่พยายามหาข้อสรุปแต่มันปลายเปิดพอที่จะทำให้มันลื่นไหล
อืม อืม
และยืดหยุ่นได้สำคัญ
หรือสมมุติถ้าเกิดมันคืออะไรเรามองว่าคุณเองอาจจะต้องทำการบ้านหรือต้อง research ให้มากพอหรือเปล่าพี่เพื่อที่คุณจะเข้าใจมันในหลายแง่มุม
ใช่ใช่คือแม้กระทั่งตอนที่พี่สอนหนังสือแล้วพี่ต้องไปตรวจวิทยานิพนธ์เนี่ย
ครับ
แน่นอนอ่ะแก๊ปเราผ่านสิ่งเหล่านี้มาแล้วเราก็
อืม
จะประมาณว่าหลายครั้งอ่ะเด็กนักศึกษาก็ชอบนะเป็นเรื่องอัตโนมัติเราก็เคยเป็นก็คือเรามีคำตอบแล้วเราพยายามจะหาคำถามไปให้ตรงกับมันถูกไหม
อืม <laughs>
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำถามง่ายๆที่เรียกว่า มันคืออะไรเนี่ย มันเป็นคำถามที่ยืดหยุ่นพอที่ทำให้เราตั้งใจหาคำตอบที่มีตัวเราอยู่ในนั้น
อืม อ่า
อย่างบอกว่า พิพิธภัณฑ์ คืออะไรในสังคมไทยเทียบกับศูนย์การเรียนรู้ที่ฮิตๆกันอยู่ตอนนี้มันคืออะไรมันต่างกันไหม
ครับ อืม
ร้านหนังสือกับห้องสมุด มันคืออะไร ทำไมมันถึงเรียกต่างกัน
อืม
อย่างน้อยเราจะได้ระมัดระวังในการที่จะกระโดดตัดสินใจว่ามันต้องมีไอ้นั่นไอ้นี่
ครับ
ก่อนแต่ว่ามันให้อะไรก่อน มันทำอะไร
อืมอืม
เปรียบเสมือนว่ามันเป็นหนึ่งในฟันเฟืองของสังคม
ครับ
ฟันเฟืองของชุมชนพี่ชอบคำถามแบบนี้
อ่า
มันง่าย แต่กว้างและเปิดพื้นที่ดี
ครับอืม ทีนี้ ผมย้อนกลับมาที่ คำสอนแรกนี่เองพี่ที่บอกว่าต้องเหลา common sense หรือสามัญสำนึกเนี่ยพอเมื่อกี้ฟังพี่อธิบายก็คือผมก็เข้าใจมากขึ้นว่า สิ่งเนี้ย มันเป็นเรื่องของประสบการณ์เหมือนกันที่พอเราผ่านเรื่องต่างๆมาเงี้ยวันหนึ่งไอ้ common sense ที่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติมากอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมพี่ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่เขาเพิ่ง
ใช่
สมมุติเราย้อนไปวันแรกสุดที่เราเข้าคณะ
โอ้โห
<laughs> common sense เรามันอาจจะ ค่อนข้างผิดแปลก
เราคงคิดว่าเราเจ๋งอะนะแต่ว่าในพอเราโตขึ้นมาเราพอเรามองย้อนกลับไปเราถึงได้รู้ว่า
<laughs> ครับ อืม
อ๋อเซนส์เราประมาณนั้น
อ่าครับซึ่งจริงๆน้องที่เขาเรียนอยู่ทำยังไงพี่วิธีการเหลาพี่พอจะบอกได้ไหมครับ <laughs> ที่มันจะคมขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่
คือสิ่งที่มันน่าสนใจสำหรับพี่เรียกว่าวิชาชีพ ไม่ใช่สายวิชาการสมมติว่าเราแบ่งการเรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยมันก็จะมีแบบทั้งสายวิชาการเช่น นักเคมีนักคณิตศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เนี่ยแต่ว่าในสายวิชาชีพเนี่ยมันเป็นการทำงานที่มีสถานการณ์จริงเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ตำรวจหมอสถาปนิกวิศวกรอย่างเงี้ยมันจึงมีชั่วโมงบินที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับความจริงใช่ไหม
ครับ อืม
จะบอกกับน้องๆว่าจะทำยังไงก็คือ ถ้าคุณขังตัวเองอยู่ในสายวิชานั้นน่ะ สามัญสำนึกคุณก็จะแคบ
อืม
และคุณก็จะยกตัวคุณเองให้สูงโดยที่ยังไม่รู้ด้วยว่าไอ้สูงตรงนั้นคืออะไร
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า เรากว้างขึ้น หมายถึงว่าเราถ่อมตัวกับสถานการณ์จริงๆให้มันกว้างขึ้น
อืม
เราก็จะเห็นว่า จริงๆไอ้เรื่องเศรษฐกิจมันก็มันเกี่ยวกับเรายังไงไอ้เรื่อง จิตวิทยาหรือค่านิยม มันคืออะไรหรือว่า เรื่อง ปัญหาสังคมหรือความขัดแย้งหรือว่าความเป็นไปที่มันเกิดขึ้น
อืม
มันแปลงออกมาเป็นสิ่งที่พวกเราผลิต พื้นที่และสถาปัตยกรรมให้เขาทั้งนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ความกว้างตรงความจริงในสถานการณ์น่ะ กับสาขาอื่นๆทำให้สามัญสำนึกของเราในทางสถาปัตย์น่ะมันคมขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่รีบแบบ วิชาเนี้ยผมเรียนมาอย่างเงี้ยผมเลยต้องเจ๋ง แน่อยู่แล้ว
อืม
ในอีกฝั่งหนึ่งของโต๊ะเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้ <laughs> ใช่ไหม
อาจริงครับพี่อืมครับจริงๆถ้าจะบอกว่ามันมีการเชื่อมโยงกับการที่บางทีเรา judge คนอื่นก็เพราะว่าทัศนคติหรือความคิดเรามันก็มันแคบ
มันแคบ ใช่
อืม
พี่ก็เลยต้องได้แต่บอกว่า กว้างเข้าไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเป็นผู้ฟังที่ดี มันจะทำให้เราเป็นผู้นำเสนอที่ดี
อืม ครับ โอเคครับ <laughs> เป็นคำถามแรกที่คำตอบน่าสนใจมากๆเลยครับพี่
ครับ
ทีนี้ต่อเนื่องมาคำถามที่2ครับก็คือ สถาปนิกที่พี่ชื่นชอบครับแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดของเขาหรือผลงานของเขาด้วยก็ได้ครับ
คือจริงๆพี่ชอบคำถามนี้มากนะเพราะว่าตอนที่แก๊ปส่งมาแล้วพี่อ่านแล้วพี่รู้สึกว่า
อืม
แน่นอนนะเราควรจะตอบ สถาปนิกไทย
ครับ
พี่ชอบมากเลยการที่จะเรียนรู้ผลงานของสถาปนิกไทยในแง่มุมที่เรียกว่าปฏิภาณในการแก้ปัญหา มันไม่ใช่หลักคิดแบบยิ่งใหญ่
อืม อืม
เกรดมากเลยไม่ใช่นะแต่พี่รู้สึกว่าสถาปนิกไทยเนี่ย
ครับอา
ใช้ปฏิภาณของเขาในการสรุปความแล้วก็แก้ปัญหาในสถานการณ์นั้นๆแล้วมันออกมาดูมีรสนิยม
อืม ครับ
คำว่ามีรสนิยมไม่ได้แปลว่าแพงนะแต่ว่ามันดูแล้วรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากขึ้นว่ะไอสิ่งที่พวกเขาทำอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าง
อา อืม อย่างปฏิภาณที่พี่บอกคือหมายถึงว่าอะไหวพริบในการแก้ปัญหาด้วยบริบทด้วยทรัพยากรที่จำกัดหรืออะไรต่างๆนี่เปล่าหรือว่าจริงๆ
คือมีทั้งแบบว่าใช้แบบฟุ่มเฟือยก็มีนะไม่ได้แบบว่าต้องจำกัดอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าเขาบริโภคอะไรเข้าไปในการคิดและสร้างแต่ผลลัพธ์ออกมา
อืม อืม
มันพี่รู้สึกว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ใหญ่กว่าที่เขาบริโภคเข้าไปก็คือมันมีมูลค่าเพิ่ม
อา อืมๆครับ
คือมันได้กำไร กับคนใช้
ครับ
พี่จะมองอย่างนั้น
อา
พูดได้เช่น
ให้พี่ ยกตัวอย่างนะครับ
แน่ๆก่อน ถ้าเป็นรุ่นที่อาวุโสอย่างเงี้ยพี่ยอมรับว่าตั้งแต่เด็ก ที่เริ่มเข้าเรียนสถาปัตย์โดยพี่ปี2เริ่มแนะนำให้รู้จักตั้งแต่พี่อยู่ปี1ก็คือผลงานของ คุณองอาจหลายๆคนก็จะเรียกว่าอาจารย์องอาจศาสตรพันธ์นี่แหละ
ครับ
คือมันมีแง่มุมที่หลากหลายมากมีทั้ง ชอบไม่ชอบหรืออะไรแต่สำหรับเรา กลับรู้สึกว่างานของคุณองอาจเนี่ยมันมี manner พี่ขอโทษพี่ไม่รู้จะแปลยังไงแต่ว่ามันมี
อืม
มันมีจังหวะจากคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า วิถีชีวิตของคนที่ได้ใช้งานของคุณองอาจมันรู้สึกว่ามันสูงขึ้น มันมักจะมีคุณค่าอะไรบางอย่างที่มันไปสัมผัสกับผู้ใช้ที่ดีขึ้นอันนี้ก็อันหนึ่งใช่ไหม
ครับ อืม
จริงๆก็มีอีกสถาปนิกอาวุโสอีกหลายท่านนะแต่ว่าถ้าเอาแบบที่เราเฝ้าติดตามใช่ไหม
ครับ
อย่างพี่รุ่นลองลงมาอย่างพี่เอกฤทธิ์ประดิษฐ์สุวรรณอย่างเงี้ย
อืม
จนถึงวันนี้พี่ก็ยังชื่นชมแอบติดตามผลงานของพี่เขาผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียว่า
ครับ
พี่เขาสอนเราด้วยผลงานของเขาว่าการที่จะทำงานให้ได้ดีมันไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้แต่คุณต้องมีรสนิยมที่ดี และรสนิยมที่ดีมันอยู่ในการที่คุณเสพ
อืม
แล้วก็สังเกต แล้วคุณต้องเวลาที่คุณคายมันออกมาในฐานะผลงานเนี่ย คุณทำมันยังไง คุณใช้น้ำหนักของสถาปัตยกรรมเท่าไหร่คุณใช้น้ำหนักของสวน
อืม ครับ
หรือต้นไม้เท่าไหร่คุณใช้น้ำหนักกับการจัดวางของ จนสุดท้าย ใช้เสียงด้วยไหม
อืม
หรือว่า prop ดอกไม้คือแบบ พี่ทำได้ไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหพี่เอก
อืม
taste ดีมากๆอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อย่างพี่เอกนี่ก็จะมีความเป็น artist เข้ามาผสมด้วยใช่ไหม
ด้วยคือหลังๆเนี่ยหลังจากที่พี่เอก มาเขียนภาพเนี่ย มันทำให้รู้เลยว่าครับพี่เป็นคนมีรสนิยมที่ดีจริงๆครับอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมซึ่งอันนี้ก็คือก็เป็น key สำคัญเหมือนกันสำหรับน้องๆที่ เรียนอยู่หรือคนที่สนใจในเรื่องของการตกแต่งการ
ครับ
design ใช่ไหมครับ
ครับนั่นแปลว่าอะไรมันแปลว่า ทุกครั้งที่พี่บริโภค ข้อมูลใหม่ๆในทางสถาปัตยกรรมหรือในทางการออกแบบเนี่ย พี่ก็จะได้ เหมือนกับประเด็นในการคิดเรื่องงานออกแบบใหม่ๆแต่เสร็จปั๊บพอมันเหลียวมาดูงานของสถาปนิกหรือนักออกแบบที่เราติดตาม
อืม ครับ
เฮ้ยเขาคิดไปถึงตรงนั้นแล้วเหรอเฮ้ยเขาแก้ด้วยวิธีนี้แล้วเหรอ
อืม
มันใช้วิธีนี้กับบ้านเราได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่า
อา
เราไม่จำเป็นต้องเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างไงคือเราไม่จำเป็นต้องหรูหราขนาดนั้นถ้าเรามีเงินอยู่เท่านี้
ครับ
แปลว่า คุณภาพที่ดี มันต้องสะท้อนออกมาจากการจัดวางและการเลือกสรรของสถาปนิกอย่างดี
อืม
ก็เลยได้ข้อสรุป ว่า เราไม่ได้มีนิยามว่าสถาปัตยกรรมที่ดีเป็นยังไงแต่มันต้องเริ่มจากสถาปนิกที่ดีก่อน ว่ามีสามัญสำนึกที่ดี
อืม ครับ
แล้วก็ต้องตั้งคำถามที่ดีเพื่อจะไปตอบโจทย์ให้ดี
อืม
แต่ผลลัพธ์อ่ะ <laughs> มันจะมาเองไม่รู้จะท่าไหนแล้วมันจะมาเอง
อา ครับ โอเคครับก็ใครที่อาจจะรู้จักหรือไม่แต่อย่างผมเองก็ไม่ได้รู้จักโดยตรงนะครับแต่ว่าก็สามารถไป search หาผลงานของทั้งสองท่านได้
แต่อย่างต่างประเทศอย่างเนี้ยมันก็จะมีกลุ่มสถาปนิกที่พี่ติดตามนะสมมติว่าถ้าพูดอย่างเร็วๆอย่างสตูดิโอมุมไบอันนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เป็น extreme case แบบหนึ่งนะ
อืม
เคสอย่างพี่ออกเสียงไม่ถูกนะแต่ว่าเป็นกลุ่มสถาปนิก ที่อยู่ในแคว้นคาตาลัน สเปน
อืม
มันก็คงไม่ใช่บาร์เซโลนาเสียทีเดียวแต่ว่า
ครับ
เขาเรียกกลุ่มหรือว่าสำนักงานของเขาว่า H Architects เนี่ย
อืม
คือพี่รู้สึกว่า เขาก็เป็นคนที่ใช้ปฏิภาณในการแก้ปัญหางาน ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวดูเลคเชอร์เขาเป็นครั้งคราว แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ไอของที่มันมีค่าเนี่ยนะคือไอเดียที่เขา input เข้าไป แต่เขาไม่ได้เลือกใช้ของแพงในการสร้างงาน
อืม
คือทำแพงก็ได้
ครับ
ทำไม่แพงก็ได้
อืม
ใช่ไหม หรือว่า กรณีของกลุ่มต้องพูดว่าสถาปนิกในเม็กซิโกใช่ไหม
อืม
มาริเอลเซอร์บันเตสคือโอ้โห เราเห็นแล้วเราจะรู้สึก เฮ้ยเรามีความหวังเว้ยประเทศไทยมันต้องไปได้อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าเขาไปได้เม็กซิกันขนาดนั้น
อืมอืม
ไปได้ ทำไมเราจะไปไม่ได้วะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ คือมันรู้สึกว่าเขาลากเราอะเป็นหัวรถจักรจูงเราไป
อา
เราได้เท่านี้เราก็ทำแต่ว่าอย่าเพิ่งหยุดใช่
ทำ อืมอืมอืมครับโอเคฮะแล้วก็คำถามต่อไปครับก็คือบทเรียน
ครับ
หรือว่าความผิดพลาด
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะให้บทเรียนกับเราอย่างเงี้ยครับ
พี่เชื่อว่าด้วยเรื่องของอาชีพแบบวิชาชีพยังไงก็ควรจะเรียนจากความผิดพลาด
อืม
ซึ่งพี่ถึงชอบคำถามนี้ของแก
ครับ
ความสำเร็จแบบมันมีเอาไว้บอกต่อเพื่อให้ได้งานใหม่ ในท่าแบบนั้น
อืม
แต่ถ้าจะเรียนเพื่อที่เราจะเอาไปทำอะไรให้มันเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆพี่เชื่อว่าทุกคนต้องเรียนจากความผิดพลาด
อืม
อาชีพของเราอ่ะมันคือการสื่อสารส่งทอดของกลุ่มคนทำงานไม่ว่าจะเราเองสู่
ครับ
ทีมงานภายในของเรา
อืม
การสื่อสารระหว่างกันเพราะมันไม่ใช่อาชีพที่เป็น one man show แต่มันมี front man แต่มันไม่ใช่
อืม
one man show
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าการสื่อสารภายในทีมไปสู่การสื่อสารระหว่างทีมไปสู่การสื่อสารจากกระดาษไปที่มือคนทำผิดพลาดบ่อยมากแล้วก็จะรู้สึกว่าอ๋อ
อืม ครับ <chuckles>
สำนักงานที่ แข็งแรงแล้ว ก็ยังเชี่ยวชาญและยังพัฒนาต่อไปเขาพัฒนาแต่ข้อผิดพลาดจากการสื่อสารเหล่านี้แหละ
อืม
เมื่อเขาสามารถอุดรูมันได้แปลว่าเขาจะสามารถพัฒนาสิ่งที่มันดีกว่านั้นได้อีก
อืมครับ
เพราะนั้นแปลว่าสำหรับพี่คือสถาปนิกเอาตัวอย่างอย่างของเราเราก็จะรู้เลยว่าโอ้โหแบบเรานี่มันขัดแย้งกันแบบนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวมันไปส่งต่อกับค่าใช้จ่ายลูกค้าเท่าไหร่เนี่ย
อืม อาครับ
แล้วพี่จะรู้สึกว่าเรื่องนี้สถาปนิกปัดความรับผิดชอบไม่ได้
อืมแต่ว่าไม่ได้มีเป็นเคสตัวอย่างใช่ไหมครับเคยมีกรณีไหนไหมที่
ม
อาจจะอธิบายีให้เห็นภาพชัดเจนว่า
เอาตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าการ spec dimension ผิดเอาอย่างง่ายๆเลยนะเนี่ยเราเขียนระยะผิดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
สเปคไปสเปคมา อ้าวไอ้เจ้าระยะที่มันควรจะเผื่อไว้สำหรับเฟอร์นิเจอร์มันหายไปไหน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับหรือว่า สเปคไปสเปคมา sync เรื่องระยะเหนือฝ้าเพดานไม่พอท่อนั่นท่อนี่ผ่านได้ผ่านไม่ได้
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือเราควรที่จะรอบคอบกับมัน มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม
มีนะที่หลายครั้งคือแบบตายละ ต้องสารภาพว่าขอโทษครับผมทำระยะนี้พลาดไป
อืม
มี
ครับ
ครับ มีนะที่เราบอกว่า เราสื่อสารกับ ทางทีมก่อสร้างแล้วปรากฏทีมก่อสร้างรับไอ้ตัวนี้ไป แต่ดันไปเข้าใจอีกแบบ
อืม
แต่ผลกระทบอ่ะมันคือผู้ใช้มันไม่ใช่ผู้รับเหมาแล้วไม่ใช่สถาปนิกด้วยแต่เราต้องยืดอกเพื่อที่จะเป็นคนแรกที่จะต้องสื่อสารกับที่เจ้าของ
ครับ อืม
ถ้ามันจะต้องเกิดความเสียหายแล้วคอสออกมาเป็นเงิน มาต้องมาเคลียร์จริงๆว่าถ้ามันจากเราเราต้องร่วมจ่าย
อา
อะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าแบบนี้คือสิ่งที่เราต้องเจอแล้วก็น้องๆที่ฟังอยู่
<chuckles>
มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พี่ซีเนียร์เขาจะพูด
อืม
และพยายามที่จะให้เราระมัดระวังคืออย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกับสิ่งเหล่านี้
ครับ
เพราะถ้าถึงเวลาที่น้องๆต้องออกไปทำเองอ่ะ มันคอสเป็นเงินจริงๆ
อืม โอเคครับแล้วก็คำถามสุดท้ายที่พี่อยากจะพูดถึงก็คือ มีสิ่งที่อยากจะบอกให้กับ น้องๆใช่ไหมครับ
คือถ้าน้องๆรุ่นใหม่อ่ะ
อืม
พี่ ได้แต่พูดว่า คือโลกปัจจุบันนี้มันหมุนด้วยวัฒนธรรม ภาพ และก็เสียงแต่ว่าภาพเนี่ยมันจะค่อนข้างโดดเด่น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
หลายครั้งเรามักจะพูดถึงว่าเราอยากได้ ภาพสุดท้ายให้มันแจ่มมันเจ๋ง
อืม
แต่พอไปใช้จริงอาจจะใช้ไม่แจ่มไม่เจ๋ง
ครับ
และกลายเป็นภาระของผู้ที่จะต้องใช้
อืม
คือพี่อยากจะบอกว่า อย่าไปแคร์เรื่องภาพมากนักเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน
อืมอืม
นะครับอย่าไปแคร์เรื่องภาพมากนัก ให้คิดถึงใจของผู้จะใช้ นะครับเพราะนี่คือผลระยะยาวที่มันจะวนกลับมาหาเราเองนะครับ
อืม
เขาจะคิดถึงเรา แค่เราคนเดียวจนไปถึงคิดถึงเราในฐานะวิชาชีพโดยรวม มันมาจากเขาเรียกว่าเป็น collective result ของหรือว่าผลมวลรวมของการที่สถาปนิกทุกคนทำนั่นแหละ
อืม
แล้วส่งต่อออกมาใช่ไหมเขาจะบอกว่าพวกเราเป็นอาชีพที่
ครับ
act art หรือพวกเราเป็นอาชีพที่เน้นแต่สวยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้จริงเสมอไปเพราะมัน
อา
เราก็รู้ว่าจริงๆเรารับผิดชอบทั้งโครงการให้มันสำเร็จผลด้วยซ้ำเราแคร์จนถึงรายได้ของ
อืม
คนที่เป็นเจ้าของโครงการหรือเราแคร์ถึงความอยู่สุขสบายของเจ้าของบ้านด้วยซ้ำพยายามจะบอกว่าภาพอะยังไงก็คือคำตอบแต่คุณภาพอะ
ครับ
คือความตอบที่สำคัญที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะวนกลับไปในคำพูดที่พี่บอกว่า คุณไม่ต้องไปแคร์หรอกว่าสถาปัตยกรรมของคุณจะดีหรือเปล่า แต่คุณเป็นสถาปนิกที่ดีในทัศนคติของคุณให้ได้ก่อน เพราะถ้าไปแคร์ว่าจะได้สถาปัตยกรรมที่ดีก่อนที่เราจะมีสามัญสำนึกที่ดี
อืม
มันจะเฝื่อนๆอ่ะพี่รู้สึกนะมันจะรู้สึกเฝื่อนๆซึ่ง
อืม
มันก็มีตัวอย่างที่เราสังเกตได้ และเราก็รู้ว่าโอเคเราก็จะเรียนรู้ว่าเราจะไม่ไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะเป็นจริตของเราอีก
อืม
แต่ละคนก็จะจริตไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็นแนวคิดที่บอกให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าสารตั้งต้น หรือแนวคิดเริ่มต้นของเรามันดีเนี่ยยังไงปลายทางมันก็มีแนวโน้มที่
ใช่
มันจะดีตามเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้สร้างคำตอบเพื่อไปหาคำถามนี่
อืมใช่พี่
อืม
ถ้าเราไปอยู่ดีเห็นปลายทางก่อนว่าอยากให้เป็นแบบเนี้ย
อืม
โดยที่ <laughs> ต้นทางมันยังไม่รู้เลยว่ามันมายังไงใช่ไหมพี่
คือมันไอ้คำตอบแบบประเภทที่มันอยู่เสร็จมาก่อนแล้วอะมันจะ สนองเฉพาะสิ่งบางอย่างไม่ใช่ว่ามันไม่มีคำตอบให้กับมันนะแต่มันจะสนองเฉพาะสิ่งบางอย่างเช่นมันอาจจะสนองภาพลักษณ์ต่อกลุ่มคณะ
อืม
หรือว่าเรื่องราวบางเรื่องแต่มันไม่ได้ตอบสนองตรงกลับมาที่
อืม
ผู้ใช้หรือมันไม่ได้ตอบสนองตรงกับชุมชนที่ผู้ใช้อยู่ตรงนั้น
อืม อ่า
อันเนี้ยมันสามารถตกเข้าไปอยู่ในหลายร่องได้เช่นร่องเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างร่องบริโภคเกินตัวร่องนู้นร่องนี้คือมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่เราเผลอตกลงไปได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในเรื่องที่เรารู้สึกว่า ความเหมาะควร ผ่านสามัญสำนึกที่เราตั้งใจจะตอบคนที่ตั้งคำถามให้กับเราจริงๆที่เรียกว่า brief เนี่ย
อืม ครับ
ทำตรงนั้นนะครับ
อืม
ทำตรงนั้นแหละ
ครับ